เอาละฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผม วันนี้เราพามาสูบน้ำดู ยังไงล่ะเขาเรียกว่าอะไรดูเกษตรกรนะฮะอยู่นี้ตอนนี้อยู่ในช่วง เริ่มลง ทำนากันแล้วนะฮะ เต้ยก็ตัดหญ้าอย่างเดียว อยู่ในช่วงทำนากันแล้วตอนนี้เริ่มไถนาปลูกข้าวกันแล้ว เดี๋ยว น้ำทำไมไม่ขึ้นวะ สูบน้ำบ่ขึ้นเลย ปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอให้น้ำ บ่ได้ให้ นี่ฮะพาบัง สูบน้ำไป ให้ปลูกเขาครับ วันนี้เราจะทำคลิป ปลูกกล้าครับ นี่ ไถนาแล้วมาประทันตอนไถ สีเฮ็ดยัง ลงกาครับนี่ ให้นี่ โอ้มีหุ่นเขากล้ามเกิดเหรอ <laughs> โอ้ น้ำชูกำลังหมดขึ้นหลายแต่เทดิมก่อนมันเต็มแก้วเลย โอ้ย <laughs> น้ำล่าง <laughs> เดี๋ยวมันขมคอตอนนี้ นี่ฮะเริ่ม ว่านเขาว่านกากันแล้วตอนนี้ นี่ฟ้าเบิ่งครับให้ใหญ่อยู่ตะกร้านี่ ให้นี่สำหรับบ้านกาครับกาเขายังนี่ เขาเหนียว นี่ อันนี้ข้าวเหนียวครับเตรียมสีลงว่านกา การว่านกานี่ก็บ่คือการเฮ็ดข้าวไผ่นะฮะ ข้าวไผ่ต้องเฮ็ดหน้าแห้งครับ ข้าวไผ่นี่ไถแบบนี้แล้วก็ว่าน เขาแห้งๆแล้วก็ข้าวเปียกแห้งๆนะฮะ แล้วก็ไถกบเลยมันก็สิเกิดของมันเอง รอฝนมามันก็สิเกิดของมันเอง แต่กานี่เราต้องเตรียมดินเตรียมหยังดีๆแล้วก็อันนี้คือท่านได้ว่านนะฮะ รอสูบน้ำใส่สูบน้ำใส่เต็มๆให้มันเป็นขี้ตมไปเลย เราค่อยสิไถอีกรอบนึงไถแล้วก็ว่าน พอว่านแล้วก็เริ่มคาดครับ คาด แต่ก่อนสิว่านนี่กาเราต้องแช่น้ำก่อนครับ แช่ไปประมาณคืนหนึ่ง คืน ฮะ หน้าดำ <laughs> ที่ว่านกาไว้นี่ว่านไว้ถ้าเอาต้นกามาดำครับ ฮะ เด็กรุ่นใหม่ เกษตรกรยุคใหม่ครับ <laughs> เก็บสุยาง โอ้รีวิวถอรถกัน <laughs> โอ้ยมันหลักถอรถพ่อมาใส่ตัวนี้ ถอรถไถ <laughs> โอ้ ของแท้ครับของแท้ท่อเฮ็ดไว้ท่อรถ เดี๋ยวสูบน้ำก่อน น้ำมันท่านได้มา ไป โอ้ อันนี้ระบบน้ำพุ่งครับ <laughs> หัวครับหัวแน่สายยางหัวทุกมุมมอง หัวทุกจุด หัวแน่แต่ว่า เปลี่ยน นั่นครับสายยางไอ้สายทรงมันเก่าโอ้มันถือเคียง เดี๋ยวต้องหาน้ำว่าโผเคียงเลยครับ มันถือเคียง เดี๋ยวผ่อนๆแบบแห้งบ่ดีแห้งบ่ดี มันถือเคียง แต่มันบ่มาถือทางระบบไฟดอกครับ พอละ แต่ก็บ่เป็นหยังแล้วผ่อนลงแล้วพอบางหันมันแห้งโพดแล้วมันกระเด็นไปทั่วทิศ โอ้ ระบบน้ำพุ่งครับ <laughs> ตอนนี้เครื่องสูบน้ำเราติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอละย่อยโปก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 อยู่ นี่ตะกร้าเขาสิมีน้ำแล้ว พาเบิ่งขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนว่ากาใหญ่หมดละ <laughs> อัปเดตไปเรื่อยๆว่ากาเขาสิเป็นจั่งใด นี่ มีน้ำแล้ว บ่อนมันขดติปลายมัน บ่สังกะสีมาห้องนี่คูนสิขาดเด้เสาะไปเรื่อย นี่ครับเปิดน้ำใส่แล้ว เดี๋ยวไปรอเบิ่งตอนน้ำเต็มอีกเทื่อนึง ดีบ่ดีหม่องนี้สิเต็มก่อน <laughs> ไปรอดูอีกรอบหนึ่งฮะ แล้วครับตอนนี้เราได้เปลี่ยนสระเป็นที่เรียบร้อยอีหยังเยก ปฏิแกดนี่ โอ้โห ตอนนี้เราเปลี่ยนสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะตะกร้าเราน้ำไม่พอนะนี่สระนี้เป็น โคนไปแล้ว เหลือแต่โคนแล้ว เราก็เลยมาสูบ น้ำสระนี้ออกต่อ น้ำบ่พอครับ สูบสองสาเลย น้ำไม่น้อยเดียวหนึ่งสาน้ำ เป็นแต่พ่อพอสองสา พอดี พอดี พ่อพอกับพ่อละ <laughs> โอ้น้ำให้นี่เต็มแล้ว นี่กำลังได้ทีครับ โอ้เริ่มขาวแล้ว น้ำเริ่มมาแล้วครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ที่จริงคันปลูกกล้าตะกร้าอีหลีเพิ่นใส่น้ำหลายอีหลีครับน้ำแบบ ต้องท่วมหลังตีนน่ะ น้ำ แต่แรกแรกแรกๆบ่ต้องท่วมครับแรกๆช่วงหว่านกล้า ให้มันน้ำเพียงกับขี้ดินเลยมันสิเป็นขี้ตมแบบกล้าเม็ดมันสิเหลียวเห็นเม็ดกล้าไหมครับเม็ดข้าวลอยอยู่หน้าน้ำ พอกล้าเกิดขึ้นมาได้ประมาณนิ้วหนึ่งเพิ่นก็เริ่มใส่น้ำเข้าไปอีก ให้มันเหลือยอดกล้าบัดมันกล้ามันก็สิแทงขึ้นหนีน้ำ กล้ามันก็สิงามครับ เพิ่นสิอัดน้ำอัดน้ำเข้าไปเรื่อยๆครับบ่รู้ว่าทางอื่นสิเฮ็ดจั่งใดแต่ทางนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ครับ เวลากล้าต้นกล้าเพิ่นเกิดเพิ่นก็สิอัดน้ำเข้าไปเรื่อยๆครับจนกว่าความสูงต้นกล้าเพิ่นสิได้ขนาด เพิ่นค่อยสิเอาน้ำออกครับ ว่าความสูงได้ขนาดแล้วเพิ่นก็เอาน้ำออกแต่บ่ได้ออกเบิดครับออกให้มันเหลือพอท่วมหลังตีนครับน้ำ พอเพิ่นนั่งลกได้ ลกกล้าแล้วเพิ่นก็สินำกล้าพวกนั้นไปดำนาต่อ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆครับเพอช่วงนี้อยู่ในหน้า เฮ็ดข้าวเฮ็ดนาแล้ว ก็สิมีแต่เลี้ยงข้าวเลี้ยงนาแล้วครับ เลี้ยงหากินก็สิพักผ่อนไปก่อน <laughs> นี่ นะคลิปนี้มันสิโดนเฮาตัดไปเรื่อยๆ เห็นบ่ เป็นจั่งใด เอามาข้างคูบ่ เดี๋ยว โอ้น้ำ โอ้ยมันบ่เสมอกันให้นะ ไป ตัดคลิปต่อ นี่ครับเฮามาอัปเดตงานหว่านกล้าเฮานี่ เมื่อวานสูบน้ำเราก็ไถกล้าหว่านกล้าครับ ตอนนี้เฮ็ดแล้วไปแล้วโอ้เบิ่งหมากัดกันในตะกร้า โอ้ยมันจะเป็นอึดหม่องเล่น กล้ากำลังเกิดครับ กำลังเป็นต้นเขียวๆเดี๋ยวไปเริ่มเป็นปลายยอดปลายเขียวๆแล้ว หมาสูไปจู้ยังในตะกร้า มาหานี่ โย่ อึดหม่องเล่นปานนั้นติ ตีเด้อกูเรียนอะไรอีกเด้อ กูเรียนอะไรหมาอีกเด้อบัด ยากแต่กับตะกร้ามันมีแต่ห้อยตีนหมา โอ้น้ำมันมาหองฟังนี่ครับนั่น มา ห้อยหมามาเล่นกันเถอะเอาไม้ลงไปในน้ำพร้อม เด่นฮอดไม้อยู่ติเด้อหมาเจ้านี่ นี่ครับตะกร้าเฮาก็โอ้โอเค กำลังเขียวครับกำลังเขียว3 มือสิแทงขึ้นมา ได้ขอนิ้วแล้วครับ ทิ่มไป3 มือนี่ก็สิได้ขอนิ้วหนึ่ง หนึ่งข้อมือหนึ่งข้อนิ้ว ประมาณนี้ครับ พอเมื่อวานตอนไถตอนวานบ่ได้ถ่ายครับ ฝนตกผมก็เลยเอากล้องเข้าไปในบ้านก่อน ที่นี่เตยมันไถตากฝน <laughs> ก็เลยนี่แหละแล้วก่อนเลยผมก็เลยได้มานำไถที่หลัง เนี่ยก็ประมาณนี้ฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ